บริษัทคุณนิมิสึนะครับคาร์บอนไทยแลนด์จำกัดตรงนี้ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอยู่กับความบันเทิงด้านหน้าเวทีตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งปีนะครับกับเราทีมงานนอนาฏศิลป์ครับวันนี้เดินทางมาจากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมามอบความสุขให้บรรดานะครับพี่น้องนะครับพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ทางพวกเราทีมงานครับต้องขอขอบพระคุณไปอย่างนะครับท่านคณะผู้บริหารนะครับขอบพระคุณไปอย่างท่านคณะผู้จัดหานะครับที่ให้พวกเรามาทำการแสดงกันด้านหน้าเวทีตรงนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยแล้วกันครับ เดี๋ยววันนี้อยู่ความสนุกสนานครับหลากหลายรูปแบบในรูปแบบของคอนเสิร์ตวาไรตี้ครับหลากหลายผลงานเพลงดังที่นำมามอบความสุขกันจัดหนักจัดเต็มไม่ทำให้ทุกท่านต้องผิดหวังกันอย่างเช่นเคยแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านเป็นแรงเชียร์แรงใจครับติดตามผลงานการแสดงย้อนหลังของพวกเรากันได้ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับหรืออยากจะติดต่อไปทำการแสดงโดยตรงเลยครับเบอร์โทร ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม ติดต่อได้ที่คุณป๋าสนธยาบอสใหญ่ใจดีเจ้าของวงดนตรีนอนาฏศิลป์ครับ ด้านหน้าเวทีพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วขอเสียงดังๆหนึ่งทีหน่อยแล้ว ด้านหน้าเวทีก่อนเลยครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีลุกมาเลย